ค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านก็คือเป็นเมนูรายการอาหารที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะเตรียมตัวเตรียมขึ้นไปที่ศาลาสิ้นคิดหลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราท่านไลฟ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะไปที่ ศาลาสิ้นคิดนะคะ อันนี้เรามาดูชมภาพบรรยากาศภายในกันนะคะ ว่าแม่ มา ทำหรือทำกิจกรรมอะไรกันมั่งนะคะ อันนี้นะคะ แม่เพชรนะคะ แม่เพชรแม่สุนะคะ แม่สุนะคะ แม่สุถึงร่างกายไม่ปกติแต่ใจเกินร้อยนะคะ แม่สุท่านนี้แล้วก็แม่เพชรด้วยเช่นกันนะคะ แม่เพชรมาตั้งถึงที่นี้ตีสองเนาะแม่เพชรเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เพชรก็จะเดินกลับกุฏิเนาะนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น จุดผักนะคะ จุดผัก จุดผักนี่แม่หมวยก็จะมาที่ประมาณตีสี่นะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันนะคะ ทำอะไรคะ ยังไม่ครอบ รอนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแม่หมวยแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาคือต้นอ่อนทานตะวันนะคะ โดยทีมของแม่เบียงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด นะเตรียมวัตถุดิบ อันนี้ทีมผักก็จะมามาทีหลังเขานะคะ เพราะว่า ก็ไม่ไม่ได้เตรียมอะไรมากนะคะ แต่ส่วนมากแม่ท่านจะมาช่วงประมาณตีแม่ผาจะมาที่ตีหนึ่งครึ่งนะคะ แม่ผานี่จะมาเช้ากว่าเขาเลยนะ มาเปิดครัวนะ แม่แม่ท่านอื่นก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ การจาคะเป็นอะไรที่ทำได้ยากสำหรับผู้ไม่ปฏิบัติ แต่สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายนะคะ เพราะเราต้องตื่นตัวมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเรามาเพื่ออะไร ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ เรามาเอาอะไรนะคะ เรามาปฏิบัติเพื่อให้ละออกจากสิ่งที่มัน มันที่ว่าเราสุขสบาย แต่ความสุขสบายมันจริงหรือเปล่านะคะ คือมันไม่มีอะไรที่จริง หลวงตาบอกว่าอย่าไปยึดติดอะไรมันมาก เพราะสิ่งที่เราอยู่เราเป็นมันไม่มีอะไรที่แน่จริง มันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้นะ ทุกอย่าง มันเป็นปัจจตังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานะคะ นะแต่ละท่านก็มาทำกิจกรรมของท่านนะคะ ช่วยกันนะคะ ตรงจุดของแม่นวลนี่ก็จะมีเมนูหลายรายการนะคะ ที่ช่วยกันอย่างทอดมันปลากายอะไรก็จะได้ของ ทีมฆราวาสนะคะ ก็มาร่วมลงทานนี้ก็จะประกอบอาหารให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าแม่ชีไม่ได้เอ่ยนามในคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แต่ในสิ่งที่ท่านทำนั้นคือการให้ด้วยความที่ให้ด้วยความไม่หวังคุณก็รู้สึกสุขใจตรงนั้นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่วัดใจคุณได้ตรงนั้นนะคะ การทำบุญไม่ต้องเสนอไม่ต้องออกชื่อ นั่นแหละเขาเรียกว่าการให้โดยทิ้งไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะแม่ อันนี้แม่แม่วันนะคะ แม่วันก็จะเป็นขั้นตอน ตอนนี้ก็เตรียม เพราะว่าส้มตำนี้จะเป็นท้ายสุดเลยนะคะ ท้ายสุดเพื่อว่า การประกอบอาหารเนาะเพราะนะคะ เนี่ยเรื่องรสชาติเราต้องแบบเออเอาทีหลังสุดนะคะ ให้มันเต็มที่นะนะตำไว้มันนานๆเขาเขาเรียกว่ามันเซ็งเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงจุดประกอบอาหารนี่ค่ะมีทั้งทอดมันปลากายแล้วก็ทอดมัน หลายรายการมากเลยนะทีมแม่นวลนะคะ ทีมแม่นวลนะคะ ถ้าจะไล่เรียงก็ไล่เรียงแบบ คือการจาคะ ของทุกท่านนี้เขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวสุดใจเพื่อ ให้แบบ ออกจากกองทุกข์ให้ได้จริงๆให้มันเห็นคำว่าเกิดมานี่มันทุกข์จริงๆถึงจะมา ปฏิบัติยังไงการทำภาคปฏิบัติอ่ะ มันขัดตัวขัดใจเราจริงๆนะคะมันไม่ใช่ว่า จะทำกัน ง่ายๆนะคะ คนที่มาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเจ็ดร้อยกว่าท่านเจ็ดร้อยแปดร้อยถือว่าน้อยมากๆเลยนะสำหรับผู้ปฏิบัติแล้วก็อยู่ตามทุกที่ของวัดในทางพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ว่าเยอะนะคะจริงๆไม่ได้เยอะเลยนะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเตรียมผักกันนะคะนี่นะคะ นะ อันนี้แม่ลายก็จะตักกับข้าวให้กับพระที่อาพาธนะคะ ผู้ปฏิบัติถือว่าน้อยนะคะน้อยมากเลยนะคะที่ว่าจะอยากหลุดพ้นกันจริงๆนะคะ นะ การเห็นทุกข์ที่ไม่แท้จริงมันก็ออกยากจริงๆแต่เมื่อเห็นทุกข์ภายใน ธาตุขันธ์นี้มันมีแต่เรื่องทุกข์ๆนะคะมันก็จะเห็นสัจธรรมเที่ยงแท้ว่าโอ้เราเกิดมาแสวงหาอะไรกันแน่นะคะความเป็นความอยู่ที่หลับที่นอนมันมันนอนสบายจริงหรอนะคะนี่แหละมันคือคำตอบ มันไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดอย่างที่เราเข้าใจเลยนะคะถึงจะนอนอานอนที่นอนสบายตื่นขึ้นมาก็ยังเพลียนะคะยังฝันถึงเรื่องราวต่างๆนะทุกอย่างมันเป็นสัญญาที่เราเก็บไปตกไปแต่งไปฝันนะคะ มันเลยเกิดความทุกข์นะคะ ยิ่งเราเอาเรื่องที่มันทุกข์มากนี่ค่ะ ไปแต่งเติมเรื่องนะคะมันก็เกิดเรื่องสารพัดเรื่องจริงๆนะนี่นะคะมารู้จักแม่ผานะคะมาแม่ผามาเปิดประตูครัวจริงๆที่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งยังไม่มีใครมานะคะท่านนี้นะคะ นะคะการฝึกปฏิบัติไม่จำเป็นต้องต้องโกนหัวด้วยซ้ำแม่ขาวก็ปฏิบัติได้ฆราวาสก็ปฏิบัติได้นะคะพระพุทธองค์ไม่ได้จำแนกว่าการบวชเท่านั้นนะคะทุกอย่างอยู่ที่ ใจเราล้วนๆเนาะแม่เนาะ ใจเราล้วนๆนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคฤหัสถ์ท่านหนึ่งนะ แม่มาอยู่ตรงนี้นานแล้วใช่ไหม เป็นเดือนแล้วเนาะ
ยังยังไม่ถึงเดือนค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งจะกลับ
อ๋อสามเอ็ดเดือนหนึ่ง สุดยอดเลยนะนะคะ
มาช่วยเดือน
ถือว่ามาช่วยช่วง
ตามกำลังค่ะ
ตามกำลังนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันมันอยู่ที่ตัวเรา
ค่ะ
แล้วแม่ก็ปฏิบัติมาด้วยใช่ไหมที่บ้านอะที่บ้านแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
ก็ปฏิบัติดูลม
ดูลมเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ก็รู้จักหลวงตาก็เริ่มดูลมก่อนจะมา
อืม
นานแล้วหลายเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็มาที่นี่จริงๆได้มาเห็นครูบาอาจารย์มาเจอเพื่อนที่ปฏิบัติเนาะก็รู้สึกปลื้ม ปลื้มใจมีความปิติ
อ่า
วันหนึ่งเราอาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ อนาคตยังไม่รู้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังมีภาระหน้าที่ต้องดูแลอยู่ค่ะ พร้อมเมื่อไหร่ก็อาจจะต้องเดินทางสิ่งสุดท้ายนะจะณจุดนี้หรือเปล่า <laughs> ค่ะ
ทุกอย่างเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเรามาตรงนี้เพื่ออะไรยังไง
ค่ะ ใช
แต่บางทีเราก็
่ มันมัน
ข้างใน
มันเป็นปิติอะค่ะ มันไม่ได้ว่าเรามาตรงนี้มันเป็นปิติในใจมากกว่า เป็นความสุขทางใจก็ไม่ได้ยึดว่าจะต้องสุขแบบไหน
อืม
แต่อยู่ณปัจจุบันการกระทำทุกอย่าง เราไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นค่ะ ตามนั้น
คือพูดคุยกับแม่ตั้งนานยังไม่ได้ถามชื่อเลย
อ๋อ ชื่อตาลค่ะ
อ้าวคุณแม่ตานะคะ
มาจากโคราชเนาะค่ะ
นี่นะคะคุณแม่ตานะคะ มาจากโคราชนะคะ ท่านนี้นะคะ ให้ดูหน้านะคะ ก็คือคุณแม่ตานี่ฝึกปฏิบัติมานานยังคะ
ฝึกมาตั้งแต่ตัวเองทุกข์สุดๆ ตัวเองจากชีวิตวัยรุ่นช่วงที่เราทุกข์ช่วงที่เราลำบาก เราก็มีความรู้สึกเราอยากหนีเข้าป่าเคยเห็นภาพแบบ เราอยากเบื่อ เบื่อถึงขั้นเบื่อ เบื่อทางทางโลกอะไรอย่างเงี้ย อยากจะอยู่ป่าอยู่เขาในวันหนึ่งที่เราคิดเคยคิดไว้ แล้ววันนี้เราก็คือมันทำมาเรื่อยๆค่ะ มันไม่ใช่ทำได้หรอกแต่แรก มันก็มีแต่ความทุกข์เห็นอะไรมันก็ยังวนเวียนอยู่กับเราอยู่ จนเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆปลดออก ปลดออกวาง ค่อยๆเห็นพิจารณาดูมาเรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ มันไม่ได้จะทำได้หรอก แต่ณปัจจุบันนี้ยังถึงไหนไหม ก็ยังไม่เท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องปฏิบัติไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตามความเป็นจริง
คือครอบครัวที่มานี่ถือว่าแม่มานานนะ เพราะว่าตั้งแต่ไม่เออเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนานสุดนานสุดสำหรับการที่ สละทุกอย่างทิ้งทุกอย่าง เพราะว่าส่วนใหญ่จะสามวันห้าวัน เราก็เริ่มจาก ห้าวันเจ็ดวันเก้าวัน
อืม
แล้วก็มาเป็นเดือนนี่คือนานสุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็ ไม่กังวลอะไรช่วงที่เรามาได้สละได้
อ่า
ช่วงนั้นยังต้องดูแลพ่ออะไรเงี้ย ดูแลพ่อ
ทำทอดมันนะแม่
ทอดมันค่ะ ดูแลพ่อพ่อป่วยติดเตียงเนาะ ก่อนเขาไม่ได้อยู่กับเรา แต่เหมือนมันเป็นบุญของเราที่เราได้ดูแลเขาช่วงที่เขาป่วย ช่วงที่เขาดูแลตัวเองไม่ได้
แล้วช่วงระยะเวลาที่แม่มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยแม่ได้อะไรไปเพิ่มเติมหรือมากขึ้นหรืออะไรไหมคะความรู้สึกว่ามันมันได้ประสิทธิ์ประสาทของหลวงตาที่แม่ขึ้นมาฟังธรรมของ
ฟังค่ะฟัง
ฟังทุกวัน
ก็ มัน มันเป็นความรู้สึกที่ดี มีปิติ
อืม ค่ะ
ฟังธรรม แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติเนาะเอาหัวข้อแต่ละหัวข้อที่ท่าน
อืม
ท่านชี้แนะ ก็ค่อยๆทำ ค่อยๆปฏิบัติไป
คือปัญญาเราเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะ
ใช่ก็รู้สึกว่า เพราะตัวเองเป็นคนเหมือนไม่ค่อยมีสติ มัน มันไม่ค่อยมีความจำอะไรเนาะ ความจำไม่ค่อย ไม่ค่อยดีค่ะ แต่เราไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร อาจจะในร่างกายเราไม่ด
อืมใช่ ใช่ค่ะ
ี สุขภาพไม่ดี เราทำงานหนักมาทั้งชีวิต
ค่ะ
ทำแบบแทบเป็นแทบตาย แต่ก็ยังไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นักกับชีวิตเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่
แต่เราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้ไขว่คว้า ไขว่คว้าทางโลกสักเท่าไหร่
อืมอืม
มีก็ได้ ไม่มีก็ได้
อืม
อยู่ตามความเป็นจริงเท่านั้นค่ะ ก็ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ถูกทางเนาะ
เออ
มาถูกทาง เพราะเราก็อาจจะผ่านการเรียนรู้หลายๆที่หลายๆทางมา
อ่า
หรือแต่ละที่อย่างเงี้ย แต่ที่นี่ก็คือ คือมัน มันบอกไม่ถูกค่ะ มันยังบอกไม่ถูก
มันจะมีคำถามหนึ่งว่า อยู่กันเยอะๆวุ่นวายใจไหมใน
อ๋อไม่
ในในส่วนของฆราวาสที่มาปฏิบัติวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะให้ความเห็น
มันมันอยู่ที่ตัวเรา
อ่า
มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเราจะปรับตัวอยู่ณสถานที่นี้แบบไหน
อ่า ใช่
อยู่ยังไงกับคนเยอะๆ
ใช่ ใช่
ปัญหาแต่ละอย่างทุกคนมี แต่ว่ามากระทบเราเนี่ย เรามีสติไหม เรา เรารู้ไหมว่าอันนั้นคืออะไรแล้วเราต้องตอบโต้ไหม
อืม
แค่พิจารณาเห็นแล้วก็วางแค่นั้นแหละค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะเขาเรียกว่ามุมมองของฆราวาสที่ท่านมาปฏิบัติจริงๆ และให้คำตอบกับทุกคน
ใช่ เพราะเพราะทุกคนที่นี่น่ารักมาก อยู่กันด้วยธรรมจริง
ใช่ ก็คือมีคนบอกที่อย่างถามแม่เนาะ
ๆ ค่ะ
อยู่กันเยอะๆอยู่กันยังไงมันไม่วุ่นวายเหรอ เหมือนที่ครูบาท่านพูดลุง
ไม่ก็ต่างคนต่างดูแลตัวเอง
ใช่
พิจารณาตัวเอง
ใช
ไม่ต้องไป่ยุ่งเรื่องของใคร
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยตัวเราปฏิบัติทำหน้าที่ช่วยกัน
อ่า
ทุกอย่างเป็นธรรมะหมดค่ะทุกอย่างเป็นธรรมะหมด
ถูกนี่นะคะ คือมุมมองของแม่ช
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมะต้องไปนั่งตัวแข็งๆไม่ใช่
ี ถูก ถูกต้องพูดได้ถูกใจว่า
อันนี้ถือว่ามัน
มันขังทุกข์
มัน มันขังทุกข์แล้วเราก็ไปนั่งจมอยู่กับมัน
เครียด
เราทำอะไรได้เราก็ทำ
ใช่
ช่วยอะไรได้เราก็ทำ
ถูก
แล้วเราก็ไปฝึกการดูลมหายใจของตัวเอง เพื่อที่จะปลดในสิ่งที่มันอยู่กับตัวเรา ไม่ได้อยู่กับใครเลย
ถูก ถู
ค่ะ เป็นแบบนั้น
อันนี้แหละค่ะ คือการปฏิบัติที่เห็นผลโดยชัดเจนว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างที่แม่ว่า
เออ ใช่
ไปนั่งสมาธิพอออกจากสมาธิก็เปรียบเหมือนหินพัดหญ้าใช่ถูกต้อง
ก็เป็นผีบ้าเหมือนเดิม <laughs> ก็เป็นคนบ้าเหมือนเดิม
นี่นะคะ แม่เป็นคนบ้าเหมือนเดิม จริงๆแม่พูดถูกมากเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ ต้องขอบคุณแม่แม่มากเลยนะคะชื่ออะไรอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะสาธุค่ะ แม่ตาลค่ะ
แม่ตาลเขาเรียกว่าสิ้นคิด
ดีใจมาก ดีใจมากที่ได้มาถึงที่นี่ เพราะว่าคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะมีบุญไปถึงไหมเนาะ พอดีมีเพื่อนอยากมาที่นี่ ปีหนึ่งเขาก็เหมือนจะไปปฏิบัติธรรมของเขาอยู่แล้ว ปีหนึ่งครั้งนึงก็สละตัวเองมาอย่างเงี้ย ทั้งการเงินทั้งอะไรทุกสิ่งอย่างต้องสละหมด
อ่า
เราวางหมด ถ้าเราไม่วางเรามาไม่ได้ค่ะ
คือแม่ตาลมามากี่คนคะที่
มาสองคนกับเพื่อนแม่กล้วยอีกคนนึง
เออก็ก็อยู่พร้อมกันจนกระทั่งว่าเออ
ใช่เป็นเพื่อนกับด้วยกัน เพราะว่ามีหน้าที่
นี่
เพราะนั้นก็มีแม่ต้องดูแล
อ่า
เราก็ยังมีลูกต้องต้องดูแลนิดหน่อย เพราะเขายังต้องต้องอาศัยอยู่เนาะ
คือแม่มา มันมันมันก็หลาย ๆ อย่างที่ที่ต้องเข้ามาถึงนี้นะคะ
ใช่ เราต้องทิ้งทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า นี่นะ
เพราะถ้าไม่ทิ้งมาไม่ได้ ถ้าไม่ทิ้งมาไม่ได้ ไอ้ไอ้การทิ้งของเราคือ เราแค่ค่อยๆวางวันทุกทุกเรื่อง ถ้าเราไม่วางเราถือไว้ มันก็ต้องแบกตลอดเวลาเนาะ
ถูกต้อง
ตามนั้นค่ะ
โอเคนี่นะคะเขาเรียกทำใด
ค่ะ
ๆ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะ
ถ้าไม่ทำเนาะจริงอย่างคำหลวงตาว่า
มัน ใช่ค่ะ
สุด
มันผู้มีฤทธิ์คือความคิดของเราเมื่อเราไม่ได้ออกเอานำความคิดของคนอื่นคำพูดของคนอื่นมากระทบเรา
ๆใช่ไม่
ทุกอย่างเราก็อยู่กับสิ่งทุก่อย่างได้อย่างไม่คล่อง
ใช ใช่
ถึงจะอยู่เยอะยังไงก็ไม่คล่องนี่นะคะ
ไม่
ขอบคุณมากนะคะขอสาธุการนะคะนะคะ
ค่ะสาธุคุณค่ะ
ชอบไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ บอกกล่าวเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ของแม่ตาลนะคะ ที่มาปฏิบัติที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเรื่องราวน้อยๆที่แม่ชีจะเผยนะคะ จะเผยไปแต่ละที่ในเฟซคนสวนและ YouTube คนสวน เช่นเดียวกัน TikTok ก็คนสวนนะคะไปติดตามช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็อนุโมทนากับแม่นะคะ
ค่ะ สาธุค่ะสาธุบุญกับทุกท่านเลยแหละ
ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
มีความเจริญในธรรมนะคะ ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศ โอเค